สวัสดีครับผมสักกลิน ยงเงินโชตินะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับชาว Overclock Zone ทุกท่านมาสู่บูธของ Leadtek ซึ่งปกติแล้วเราก็เป็นที่คุ้นกันอยู่แล้วว่า Deva's Natural เนี่ย จำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ High Performance Graphic ต่างๆ อย่างที่เรามาดูข้างหลังนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นที่คุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือ NVIDIA ส่วนของ NVIDIA Quadro แล้วก็ NVIDIA Tesla ซึ่งเราเคยจัดจำหน่ายมาแล้วตอนนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ แล้วก็ในเร็วๆนี้ก็จะมีการนำโมเดลต่างๆขึ้นมาในปริมาณที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทุกที่นะครับทั่วประเทศเราสามารถถามหา NVIDIA Quadro ได้เลยนะครับ ถัดมาจากนี้ก็คือ สิ่งที่เรากำลังนำเข้ามาใหม่ ซึ่งเราเรียกตัวนี้ว่า เครื่องที่เรียกว่าเป็นระบบของ Zero Client นะครับ Zero Client เนี่ยก็คือเป็นระบบหนึ่งในของ VMware ซึ่ง มีความสำคัญแล้วก็กำลังเป็นสิ่งที่จะมาปฏิวัติวงการของคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นว่าหลายคนมีคำถามว่าในการซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งราคาประมาณ 40,000 50,000 หรือหลักแสนหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้คนเดียวได้ไหม ใช่ไหมหรือว่าจะใช้หลาย ๆ คนคำตอบก็คือตอนนี้ณปัจจุบันนี้เราใช้กี่คนก็ได้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า VMware แล้วก็ Zero Client ที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้คือเรามีเครื่อง Workstation เครื่องหนึ่งซึ่งทางชาว Overclock เองอาจจะเป็น PC เครื่องหนึ่งเกมเมอร์เครื่องนึงเครื่องเล่นPC เกมเครื่องหนึ่งซึ่ง ต้องการใช้ 2 คนหรือเล่น 2 คนขึ้นมา แล้ว ไม่อยากซื้อเครื่องใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วโดยปกติก็เราใช้งาน CPU ไม่ครบ 100%อยู่แล้ว ดังนั้นเราต้องการซื้อเครื่องที่ 2 ขึ้นมานะฮะซื้อเครื่องที่ 2 ขึ้น เราต้องการเล่น 2 คนขึ้นมา แล้วก็แค่ซื้อตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้เข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปใน สายแลนในระบบแลนเราเท่านั้นเอง เครื่องนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 เครื่องทันที แล้วสามารถที่จะใช้งานได้พร้อมกันทั้ง 2 คน เราสังเกตจากตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำงานทั้ง 2 อย่างได้ นี่คือออกจากเครื่องนี้ก็คือใช้ทั้ง 2 จอเลย ลักษณะก็คือนี่ก็คือเป็นเปิดของ CATIA อยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะ edit วิดีโอได้นะครับ ลักษณะการทำงานก็คือว่าไม่ใช่แค่งานเอกสารอีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น Zero Client ทำงานกราฟิกได้นะครับ ซึ่งระบบแรกที่ผมบอกก็คือ สามารถถ้ามีเครื่องอยู่แล้วก็เอาเครื่องนี้ไปต่อเลย โดยใช้สายแลนต่อกัน แล้วก็จำนวนเครื่องที่ใช้ได้ก็คือขึ้นอยู่กับว่า performance ของเครื่องนี้หรือความสามารถของเครื่องนี้จะรองรับได้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานเราก็จะไม่มีความแตกต่างกับคอมทั่วไปนะครับ ก็คือพอเรากดลงมาก็สามารถที่จะเป็น Windows ทั่วไปนะครับ Windows ทั่วไปมีอินเทอร์เน็ตมีหรือจะตัดต่อหนังก็ได้นะฮะแล้วลักษณะของ Task Manager เนี่ยก็คือ ถ้าเราแบ่งการทำงานปกติเนี่ยเราอาจจะถ้าเราไม่กำหนดมันก็จะสามารถที่จะ manage ของมันเองได้ก็คือว่าคนใช้น้อยก็ใช้แรมเยอะคนใช้น้อยก็ใช้แรมน้อย คนใช้มากก็เอาแรมไปเยอะๆ หรือว่าเราจะกำหนดเลยว่าคนนี้ใช้ 2 core คนนี้ใช้ 6 core อย่างนี้ก็คือทั้งหมดนี้สามารถ กำหนดได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งระบบนี้ก็คือมีคอมอยู่แล้วเอามาต่อได้เลย นี่ก็คือเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเรียกว่า Zero Client เราสามารถใช้กับร้านอินเทอร์เน็ตได้ ใช้กับบริษัทออฟฟิศสำนักงานได้ ซึ่งสามารถที่จะลดต้นทุนเราได้ เพราะว่าตัวนี้ แนะนำนิดนึงนะฮะก็คือสั้นๆนะครับ ตัวนี้ดียังไงไม่มี CPU นะครับไม่มี CPU no CPU no OS no driver หมายความว่ายังไง ดียังไงนะฮะ no OS ก็หมายความว่าไม่ต้องเสียเงินค่า Windows แล้วนะฮะแล้วก็ no driver นี่หมายความว่าทำยังไง หมายความว่า คนคนนึงไม่รู้เรื่องเสียบเข้าไปก็สามารถเปิดได้ เพราะว่าเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็ขึ้น Account ให้ sign in เหมือนกับอีเมลธรรมดา อย่างนี้แล้วก็ no hard drive ก็หมายความว่า hard disk เนี่ยไม่มี hard disk ก็คือไม่มีทางที่ข้อมูลเราจะเสียนะฮะเพราะว่าข้อมูลเราถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ no fan and noise หมายความว่าถ้าเรามีเครื่องอยู่ชั้นหนึ่งเราไปใช้ชั้น 2 ในห้องนอน ห้องก็จะเงียบสนิทนะครับ ไม่มีเสียงอะไร เราฟังเพลงก็จะเพราะมาก แล้วสุดท้าย 13 วัตต์ low power หมายความว่า PC ธรรมดาใช้ถึง 300 วัตต์ แต่ตัวนี้แค่ 13 วัตต์ มันก็จะเป็นการประหยัดเงิน แล้วก็ประหยัดงบประมาณอย่างยิ่ง และที่สำคัญตอนนี้สินค้ากลุ่มนี้สินค้าตัวนี้ก็คือหลักๆเป็นของ Leadtek แต่ตอนนี้ณปัจจุบันบริษัท Deva's Natural เองเนี่ยเรา ทำขึ้นมาเป็นแบรนด์ของเราเอง ภายใต้แบรนด์ของ Deva's Natural เองนะครับ แล้วก็มีการนำเข้ามาจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือ เพื่อนๆชาว Overclock อาจจะคิดว่าเอ้ยราคาประมาณเท่าไหร่แพงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเปิดตัวได้เลยนะครับหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเราก็จะสามารถที่จะใช้ คอมตัวที่ 2 ได้นะฮะก็ยังไงฝากถึงเพื่อนๆชาว Overclock Zone ด้วยว่าระบบนี้กำลังมาแรงแล้วก็เป็นที่ต้องการอย่างมาก เพราะว่าอย่างที่ไต้หวันออฟฟิศ Leadtek ก็ใช้ทั้งระบบนะครับตอนนี้ไต้หวันใช้ระบบนี้ทั้งระบบแล้ว ผมคิดว่าอีกไม่นานระบบนี้ก็จะเข้ามาสู่ประเทศ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ถ้าท่านใดสนใจตอนนี้ที่ออฟฟิศของ Deva's Natural เองที่ถนนสุขุมวิท101/1เรามีสินค้าตัวนี้มาแล้ว product ตัวนี้มาแล้ว หากท่านต้องการลองหรือต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็หากต้องการที่จะ set up ระบบโทรหาเราได้นะครับ แต่ที่สำคัญเข้ามาลองดูก่อน เราเชื่อมั่นว่าถ้าทุกท่านไม่เห็นเครื่องนี้ ก็จะไม่มีความรู้สึกเลยว่ากำลังใช้ Zero Client อยู่นะครับ ยังไงก็เจอกันที่ออฟฟิศครับ ขอบคุณมากครับ